พี่มาร์คครับ วันนี้อู๋มีคำถามจะถามครับ ว่าเล่นยังไงจะได้กล้ามท้องที่ดีครับ มีอยู่สองท่าครับ ท่าหนึ่งนะครับทำอย่างนี้ครับพี่ผมดูใน YouTube มา อย่างนี้ครับพี่แล้วก็อย่างนี้ มันจะได้ผลไหมครับ กับท่าที่สองครับ ผมได้รับเพื่อนจากที่ Sydney เนี่ยครับ trainer trainer ที่ Sydney เขาบอกมาอย่างนี้ครับ ให้เอา อันนี้เขาเรียกว่าลูกตุ้มพิเศษครับ ภาษาอังกฤษเรียกอะไรไม่รู้ Kettlebell แล้วทำอย่างนี้ครับพี่มาร์ค เอียงให้ได้ให้จนหน้าท้องนี่มันสั่นงึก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 แล้วก็จับลูกตุ้มมาที่หน้าอกครับ แล้วก็ทำงี้ครับ บิดตัวให้สุดๆครับ สองท่านี้ครับ ท่าไหนจะดีกว่ากันครับ แล้วพี่มาร์คว่าจะพอจะมีแนะนำท่าไหนได้มั้งครับ ที่จะทำให้เห็นซิกแพคเร็วๆครับพี่ ขอบคุณครับ